สวัสดีครับ คราวที่แล้วมีคนอยากให้ช่วยทำเรื่อง JSON Token ให้ดู ผมเดาว่ามันคือ JSON Web Token นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำต่อจากคราวที่แล้วว่าถ้าจะเอา JSON Web Token ใส่เข้าไปทำยังไงนะฮะ ก็ดูจากโค้ดชุดนี้แล้วเนี่ย ผมก็อยากจะพาทุกคนไป Google อ่า ผม Google รอไว้แล้ว ไม่เป็นไร อันนี้ฮะ JSON Web Token เนี่ยนะครับวิกิพีเดียบอกว่าให้อ่านว่านะครับอ่านไม่ออก แต่ว่าให้ออกเสียงว่าจอดได้ โอเค จอดนั่นเองนะฮะขอโทษนะจอดนะ วันนี้เราต้องเล่นนายแล้วล่ะครับเอ่อแล้วคราวที่แล้วมีคนมาแซวว่าเอ้ยพี่ยอดจะทำเป็นยูทูบเบอร์มีคน sub ไปถึงร้อยคนมันไม่ได้อะไรนะฮะทำขำๆครับ ก็อย่างนี้ครับ ไป Google กันฮะ Golang จอดไอ้ lib ตัวแรกเนี่ยนะฮะก็คือคนใช้เยอะนะ เราก็แล้วมันก็มันก็ก็ใช้ง่ายดีนะ เราก็ใช้อันนี้แหละเอ่อเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ลิงก์มันจะพามาไม่ไม่ที่ Git ก็ที่ที่ document นะฮะก็พาไปดู document ดีกว่าจะได้คุ้นเคยนะ ปกติ document เนี่ยมันก็จะแบ่งแบ่ง section แถวๆนี้ให้ให้ง่ายๆเอ่อช่วงช่วงของ index เนี่ยนะฮะช่วงท้ายมันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมี example เอ่อถ้าเราจะทำโทเค็นนะ ผมแนะนำให้ไปดูตัวนี้แล้วกันเอา standard ก่อนนะ standard มันเข้าใจง่ายดีนะ ก็คือ field ทุก field ในนี้ก็จะเป็น field standard นะครับ เราก็ทดลองมาทำ handler ของเราตัวหนึ่งนะ ยกตัวอย่างเช่นชื่อ token แล้วกันนะ token handler อ่ะ อย่างนี้ง่ายๆ response writer แล้วก็รับอะไรอีกนะฮะ request ครับ แปะโค้ดเลย แปะเลยนะเอ่อ my signing key คือลายเซ็นคือ JSON token เนี่ยมันจะมันจะเป็นตัวทำลายเซ็น token เอ่อปกติเขาก็มาใช้ในการที่เอาไว้หน้าบ้านให้หน้าบ้านมาเรียกรับโทเค็นไปแล้วเขาเขาต่อไปเนี่ยครั้งต่อไปที่จะใช้เอ่อสวิตอะไรก็ตามก็ส่งโทเค็นมา แล้วหลังบ้านก็จะเช็คได้ว่าคนเนี้ยเคยเข้ามาคุยกับเราก่อนหน้านี้แล้วนะแล้วมันก็จะมี field มาตรฐานของมันก็คือ expire at เนี่ยนะที่จะบอกว่าไอ้โทเค็นเนี่ยมันจะใช้ได้ถึงเวลาไหน อีนี่มันก็อาจจะวาง bug นิดนึงนะคือไอ้พันห้าเนี่ยมันคือจริง ๆ มันคือเลขที่ต้องใส่มันจะเป็น epoch time ที่มันเป็น Unix time นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องอ้างอิงจากเวลาเวลาปัจจุบันนะซึ่งเวลาปัจจุบันคือ now Now นะ now แล้วก็บวกไปเท่าไหร่ เช่น เราอยากให้มันใช้ได้ไปจนถึง สาม นาทีข้างหน้า ก็ time dot minute minute ปึ๊บ คูณ สาม ก็เท่ากับ สาม นาที แล้วก็พ่นออกมาเป็น Unix time ให้ด้วย แบบนี้นะ minute สะกดผิดอ่ะ time dot minute โอเค issuer ให้เป็น test เราได้รู้ว่าไอ้คนนี้เป็นใครนะ now dot add ก็ผิดอีกนะ ตรงนี้นะฮะ โอเคครับ มีลายเซ็นแล้ว มี expire แล้ว เซ็นแล้ว อ่ะ ลองปริ้นมาดูแล้วกัน จริง ๆ ตรงนี้ต้องมี handle error ด้วยนะ ถ้า error ทำไงนะ error นี่ต้องแบบส่งกลับไปเลย dot error error ใส่ filter ใส่ error message ขอโทษนะ แล้วก็เอ่อ status code H T T P dot มีความผิดปกติบางอย่าง แล้วก็ return เอาไป แต่ถ้าได้ก็ก็ปริ้นอยากเห็นแค่ string อะนะฮะ โอเค แบบนี้แล้วกันเนาะ แล้วเราก็ run นะโอเค อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไป test ของเรานะฮะทีนี้ตอน test เนี่ย อ๋อ ขอโทษยังไม่ได้ทำเส้นใหม่ให้เลยเนาะทำเส้นใหม่ก่อนนะ ผมเอาเส้นนี้ออกแล้วกันนะฮะ ชื่ออะไรดี login แล้วกัน อ่า จริง ๆ มันควรจะต้องมี มีวิธีการในการรับครับค่ามา validate อะไรนู่นนี่นั่นก็ช่างมันเราไม่ทำมันครับ เสร็จแล้วก็ run ใหม่ อันนี้ก็คือมีมี A P I เอาไว้ get token แล้ว เนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรเลยนะ เราไม่รับอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อาจจะ อ่านี่ไง ผมไปแอบเขียนไว้ให้แล้วเอ่อ login เออมันชื่อ login นะ login นะครับ ลอง request เล่นดู คืออันนี้ผมไปแปลงหน้าตามาเล็กน้อย เนื่องจากเราอาจจะใช้หลาย ๆ เส้น ผมก็เลยแบบ เออเอาเอาตัวแปรมาตั้งชื่อเป็น base U R L แล้วก็ยิงสองร้อยแล้วเราก็ log token ได้เรียบร้อย ถูกต้องนะครับ เราก็จะทำงานแบบนี้แหละทำไงนะ ส่งออกข้างนอกครับ ส่งออกข้างนอกด้วยทำไงนะ json new encoder แล้วก็ encode แล้วก็ encode ง่าย ๆ ไปก่อน อันนี้เราไม่ได้อยากได้อะไรมาก เราอยากได้แค่คำว่า token token แล้วก็ใส่ ss เข้าไปใช่ไหมอ่า โอเค เอ่อเกินครับลอง มันก็ควรที่จะยิงแล้วคืนโทเค็นกลับมา ไปไหนละตึ๊บยิงนี่ฮะ ได้โทเค็นกลับมาแล้ว ลองเอาไป debug ดูก็ได้นะ ที่นี่มันจะมีที่ debug อยู่ที่ jwt io มันควรจะแงะแล้วเห็นของข้างในว่าเป็น issuer เป็น test นะ อ่าเนี่ยฮะ issuer เป็น test ถูกต้องนะครับ คือไอ้ JSON Web Token มันไม่มีความ security ใดๆนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเอาไปแบบ อย่าคิดว่ามันปลอดภัยนะ ถ้าจะเก็บอะไรที่มัน sensitive ก็พยายาม encrypt มันก่อนแล้วกัน โอเค เราได้เอ่อ A P I เส้นที่เอาไว้ get token แล้วต่อมาเราจะ validate สมมุติว่าเส้น ping เราเนี่ย เส้นเนี้ยถ้าถ้าไม่มีโทเค็นไม่ให้ใช้ ก่อนอื่นเราต้องบอกหาก่อนว่าเราจะเอาโทเค็นมาได้ยังไงนะปกติโทเค็นเขามาจะแนบมากับ header ลองพิมพ์ดูนะ header dot header dot get อ่าเอ่อผมชอบไปใช้ไอ้นี่ว่ะ ชอบใช้ constant มันไม่ได้ มันไม่ได้ไม่เขียนผิด แต่ header มาจากไหนอ่ะ มัน auto import ให้ด้วย เฮ้ย สุดยอด ครับพิมพ์มาดูก่อน เราเรียก ping แล้วพิมพ์มาดูก่อนว่ามันได้ไอ้ของสิ่งนี้มาจริงไหมนะ แล้วเราจะได้ของสิ่งนั้นมาได้ยังไง แล้วก็ที่ ping เราก็ต้องเขียนอย่างนี้นะ คือสมมติถ้าผมทำ chain ไว้นะว่า response จากตัวแรกเนี่ย ให้มันมาเอามาใช้ในตัวที่สองเนี่ย ผมก็ควรจะต้องไปสร้างตัวแปรแล้วก็รับของมา รับมาจากไหน ตั้งชื่อว่า login ฮะ ของเส้นแรก login response body แล้วก็ค่าที่ได้จากในนั้น มันชื่อ field ว่า token เนี่ยเราก็เอาชื่อ token มาใส่ เราเอา token มายิงนะฮะ มันก็เป็นตัวแปรนะเราก็ใส่ใน header ชื่อ authorization ปกติเขาก็จะมีคำว่า bearer ไปด้วยเนาะเราก็ใส่ bearer นะ ทีนี้เราลองยิงดูครับปุ๊บ ตอนเนี้ยเนื่องจากมันไม่ได้ยิง chain นะเรายิงด้วนๆเลยนะยิงด้วนๆเลยมันก็จะได้เนี้ยได้คำนี้ออกมา ซึ่งก็ถูกต้องนะ มันก็ log ออกมาให้นะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะยิงแบบจริง ๆ ยิงจริง จะบอกเลยว่า e extension ตัวนี้มันจะเพี้ยนๆหน่อยฮะเวลามันยิง chain มันจะได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมก็เลยอาจจะต้องมียิง command line ตรงๆไปนะฮะ ยิง command line ตรงๆไปนะ แล้วก็กลับไปดู log อ่านี่เห็นไหมมันจะได้ bearer พร้อมกับของมาแล้ว ทีนี้เราจะ validate มันทำยังไงนะฮะ เราก็ไปดู Google อีกทีหนึ่งที่ document มันนะฮะ ย้อนกลับไปตึกนะ แล้วก็ดูตรงนี้ฮะ เอาแค่ parse ธรรมดาเนี่ยแหละนะ parse ธรรมดาเนี่ย copy มาก่อนนะ copy มาเลยปึ๊บ Copy ต้องกดสองทีนะ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ติดนะ <laughs> ไปติดที่ใส่มาจากไหนเนี่ยนะครับ ก็โอเค pass token แล้วไอ้นี่อะไร อีเนี่ยนะอีเนี่ยนะ กลับไปดูที่ main นะ มันคือมันคือลายเซ็นอันนี้ฮะมันคือลายเซ็น copy มาครับ แล้วกลับไปตรงนี้แล้วก็เอาลายเซ็นมาแปะก่อน แล้วไปใช้ลายเซ็นเดียวกัน อ่า มันจะได้ validate ถูกนะ ทีนี้พอได้ของมาแล้วเราจะทำยังไงกับมันนะ เราอยากจะปริ้นดูเฉยๆพอเนาะว่า เฮ้ย issuer อะ field ชื่อนี้ มีจริงเปล่านะ แต่ถ้าไม่งั้น ถ้ามันถ้ามัน error ใช่ไหมถ้ามัน error error ก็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 กลับไป ก็ก็ออกไปเลยออกไปเลยอ่าออกไปเลย ออกไปเลยทำไงนะ http error error ด้วย error error ไม่มีอยู่จริงอ่าทำไงดีอ่ะเอ่อใส่ string ไปว่าเอ่อ token เป็นลองแล้วกัน ไม่รู้อะไร แล้วก็ใส่ status http dot unauthorized ไหม unauthorized แล้วก็ return อ่าแบบนี้ แบบนี้เราก็ protect ได้แล้วนะว่าเอ้ย A P I เนี้ย ถ้าเกิดว่ายิงโทเค็นมาผิดเนี่ย ไม่ให้ผ่านนะหืมมี error อ๋อ นี่ไง นี่ไงนี่ใส่ไม่ดี ยิงมาแล้วได้ error ไม่เอามา handle ถ้า error ไม่เท่ากัน nil ดีนะเนี่ย editor มันเอ่อตัว compiler มันฉลาดนะฟึบไม่ใช่ compiler สิ เออ ใช่ไหม ใช่ error ไม่เท่ากับ nil นี่ไง นี่ไง เอา error ออกไปเลย อ่า ควรจะรันได้ เราก็ไปยิง สมมติยิงแบบด้วนๆก่อน ไม่ใส่โทเค็น นี่เห็นไหม มัน สี่ร้อยหนึ่งนะ สี่ร้อยหนึ่ง unauthorized แล้วก็บอกว่า signature is invalid เฮ้ย ใช้ได้ ทีนี้ถ้ายิงจริงอ่ะ ยิงเป็น chain จริงๆฟึบ เอ้า unauthorized ฮะ มันบอกว่า signature is invalid เฮ้ย กลับไปดู ไม่ใช่ละตึ๊บ ตรงนี้ฮะ ตรงไหนฮะ มัน มันด่าเราแถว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 นี้แหละ unauthorized นี่แถวแถวนี้ ตรงนี้เลย มันด่าเราตรงนี้เลย เพราะอะไรนะ signature เราผิดไหมอ๋อ นี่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 ขอโทษ อีนี่อะไรเนี่ย อีเนี่ยมันต้องมาจาก มันต้องมาจากอันนี้สิ เราก๊อปมาด้วนๆเลยนี่เห็นปะนี่ครับ อ่า แล้วไงนะฮะ ปกติ get มาแล้วมันจะมีคำว่า bearer เอาออกก่อน เดี๋ยวมันจะผิดอีก มันจะด่านะ เอาออกด้วยเอาใช้ string dot trim prefix นะ ถ้ามีมันจะเอาออก ถ้าไม่มีมันก็ปล่อยผ่านไป เราก็ใส่คำที่เราไม่อยากได้เข้าไป bearer นะครับ อ่ะ กลับไปรันมาอีกรอบ ทีนี้มันควรจะจะถูกต้องนะทดสอบทดสอบยิงด้วนๆก่อน ไม่รอด ยิงเป็น chain รอดแล้วนะรอดแล้ว แปลว่าตอนนี้มันมัน validate ได้แล้วแล้วมัน print issuer ออกมาถูกต้อง แล้วมันก็ทำงานของมัน ซึ่งมันก็ log ออกมาให้เราว่าป้องไอ้ ping ping คำที่เราเข้าไปอ่ะนะมัน validate ให้เราแล้วเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะรับคำว่าปองมาแต่มันไม่ปริ้นนะช่างมัน โอเค ตอนนี้เราได้ เอ พี ไอ ที่เอาไว้ get token แล้ว เอ พี ไอ ที่ validate token ก่อนใช้งานแล้วคำถามคือเอ้ยมันใช้ง่ายไหมนะ คือมันจะดูใช้ยากนิดหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะอยากได้ middleware นะ middleware ทำไงนะ ลองไปใช้ Gorilla Mux แล้วกันเนาะอ่า mux dot อะไรฮะ Gorilla Mux คือไป search ก่อนนะ Gorilla Mux เฉยๆนะฮะ Mux เฉยๆเนี่ยครับ Gorilla Mux ไปดู reference แล้วกันนะปึ๊บนี่ฮะ มันก็จะบอกวิธีใช้นะ new router แบบนี้นะ เราก็ไปใช้เออคือชื่อ mux มันซ้ำอะเอาใช้ r แล้วกัน ใช้เหมือนเขา แล้วเราบอกว่าไงฮะ เส้น login เนี่ยเป็นเส้นที่อิสระมาก เราก็ให้มันเหมือนเดิม แต่ส่วนเส้นล่างเนี่ย เราอยากให้มัน protect นะ เราก็สร้าง route ใหม่ให้มันนะก็ได้จาก r new โอ้เดี๋ยวนะ มันไม่ยอมขึ้นอะไรเลยเพราะว่าอะไรฮะ เพราะเรายังไม่ได้ go get มา นี่เรามา go get ก่อนนะ เพื่อป้องกันการเอ๋อ go get นะปึ๊บ แล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้ด้วยนะ ทีนี้แหละนะฮะ mux router เราจะได้ เราจะสร้างตัวใหม่ A P I dot A P I เท่ากับ r new route r new route sub router แล้วกันนะ แล้ว use ด้วย use use ใครอ่ะ มันต้องมี middleware ตัวหนึ่งเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่มี เราอยากจะได้ middleware ตัวหนึ่งด้วยการแงะของออกมาจากอันนี้ฮะ เราแงะ path นี้นะ แงะ path นี้ทั้ง path เลย cut เลย ให้มันเหลือเหมือนเดิมอ่ะนะฮะ กลับมาที่ main แล้วเราบอกว่าเรามาสร้าง middleware ให้มันกันเถอะ ฟังก์ชัน middleware แล้วกันนะ ง่ายๆ หน้าตายังไงยังไม่รู้ เอาของแปะก่อน เราไปดู Google อีกทีหนึ่งฮะว่าไอ้ Gorilla Middleware เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง คลิกโป๊ะ นี่คือหน้าตามาตรฐานของมันนะอ่ะ copy มาก่อน copy มา แล้วก็มาแปะแถวๆนี้ แปะแถวๆนี้นะ เราก็เอาใหม่ จับของพวกนี้ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปในนี้ เอาแทนแทน log บรรทัดเดียวเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้นะ โอเค เอาใหม่ ตั้งชื่อ middleware เฉยๆพอนะเป็น middleware แล้ว ตอนนี้มันมันเป็น middleware แล้วนะ แล้วก็ข้างล่างนี้นะฮะ คือเอ่อมันก็น่าจะทำงานได้ปกติสุขดี ถ้าไม่มีปัญหาอะไร สุดท้ายมันก็จะสั่ง next นะ เรียบร้อยนะ เราก็ลองลอง ว่าให้ route ใหม่เนี่ย ใช้ middleware ด้วย use นะ use middleware แล้ว เอ พี ไอ เนี่ยไปใช้ตรงนี้ อ่า แล้วก็อันนี้ให้ใส่ R แทน โอเค ไหนลองซิ มันบอกว่า use as value use as value ไม่ได้ อยู่ไหนฮะ ตึ๊บ เพราะว่า อ๋อ โอเค เข้าใจ ยอม เอ พี ไอ dot อ่ะ allow ปั๊บ กลับไปที่เดิมเรา เอาใหม่ เอาใหม่ ยิง ยิงด้วนๆก่อน ยิงด้วนๆก่อนปึ๊บ ไม่รอด อ่ะ ยิง chain รอด มี middleware ทำงานให้แล้วนะฮะ จากนี้ไปก็เพิ่ม เพิ่มเส้นใหม่แถวๆนี้นะฮะ มันก็จะถูก protect ด้วย middleware ตัวเดียวกัน แล้วก็ใช้ signature เดียวกันในการ validate แค่นี้ก็น่าจะทำงานได้แหละนะครับ ก็ถ้ามี ถ้ามีอะไรที่สงสัยก็มาเมนไว้เหมือนเดิม แล้วก็อยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมก็มาบอกนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งจะผมพยายามจะทำคลิปให้ไม่เกิน สิบห้า นาทีนะ มันควรจะจบเร็วแล้วก็เข้าใจได้เร็วนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ